มายา บางกอกกระซิบมายา บางกอกก็สิบกระซิบ
เกิดมาเป็นศิลปินนักร้องนอกจากพรสวรรค์เรื่องเสียงร้องอันทรงพลังแล้ว เรื่องความ professional ของแต่ละคนแล้วก็คงจะไม่น้อยหน้าแม้ ถึงจะโปรกันสักขนาดนี้ล่ะเคยเจอเหตุการณ์ระทึกบนเวทีบ้างไหมล่ะโว้มาให้ฟังหน่อยสิจ้าหนุ่มออฟ
เอาว่า ทุกคอนเสิร์ตมันมีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นมาตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นคิวผิดบ้างหรือบางทีขึ้นเพลงมาแล้วแบบเราลืมเนื้อบ้างลืมเนื้อบ้างอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เราจะเป็นลืมเนื้อมากกว่าแต่ว่าสิ่งที่ทำให้คอนเสิร์ตหรือว่าทุกๆครั้งที่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นมันผ่านไปได้ด้วยดีก็คือสติที่เรามีอยู่น้อยนิดแต่ว่าเราก็ต้องรวบรวมออกมาให้แบบให้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับ
มีหน้าละถึงได้เป็นที่เลื่องลือกระฉ่อนไปทั่วสารทิศว่าคอนเล็กคอนใหญ่ละฮีจัดเต็มตลอด
ว้าวมายา
ส่วนหนุ่มกิตเดอะไวท์แล้วก็มีเหตุการณ์ระทึกกับเขาเช่นกัน
คอนเสิร์ตหนึ่งมีเสด็จด้วยครับผม แล้วก็ผมต้องร้องเพลงเพลงหนึ่งซึ่งมันเป็นกลอนประมาณ 16 บทนะครับก็ค่อยๆนึกเนื้อเพลงไปทีละท่อนลุ้นระทึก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 ไปทีละท่อนจนเอาตัวรอดลงมาได้ครับผม
แบบนี้สินะที่เขาเรียกว่าตกใจหมดเลยละหายใจหายคอกันแทบไม่ทัน แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็แค่เบาๆเบาๆละผิดกับสาวพัชชาที่ทำเอาระทึกกันทั้งอิมแพค
เมื่อนานมาแล้วเคยตกเวที Impact อยู่บนเวทีพร้อมๆกัน แล้วเราเป็นนักร้องเรายืนแถวหน้าสุด แต่ผลปรากฏว่าโดนเบียด กระเด็น ตกลงไป ยังดีที่แบบว่ามีพี่บอยค่ะ AF2 นี่แหละคว้าไว้ทัน ไม่งั้นก็คือ landing ที่แถวหน้าเลยค่ะ
โอ้แม่เจ้าละเคราะห์ดีที่คว้าตัวทันและถ้าไม่ทันแล้วไม่อยากจะนึกภาพตามเลย ปิดท้ายที่ยายแย้มละเอ้ยคุณพี่ต้องเหน่งนะโปรขนาดนี้เคยระทึกบนเวทีบ้างไหมครับ
อ๋อผิดคิวนะมันมีอยู่แล้วค่ะแต่ส่วนใหญ่ถ้ามีสติควบคุมเนี่ยมันมักจะไม่ผิดนะคะแล้วก็ก่อนออกเวทีทุกครั้งเนี่ยผู้จัดการที่เป็นน้องผู้หญิงนะคะเขาจะเข้ามากอดแล้ว เขาก็จะบอกเสมอว่า สมาธิดีๆนะคะพี่เพราะว่าบางทีเนี่ยเรามีสมาธิแบบพลาดไปนิดเดียวอะไรเงี้ยค่ะมันก็อาจจะผิดพลาดได้เพราะฉะนั้นสติต้องมาช่วยควบคุม
นี่ละมืออาชีพของแท้ละถึงแม้บนเวทีจะเกิดอะไรขึ้นแต่พอมือถือไมค์ไฟส่องหน้าแล้วก็ต้อง The show must go on สถานเดียว
โอมายา บางกอกกระซิบมายา บางกอกก็สิบ